จ้าสาววรินทร์สิพาดองบักเขือเด้อค่ะมื้อนี้บักเขือนี่ก็เอาไปคั่นกับน้ำเกลือ นะคะ คั่นกับน้ำเกลือ ให้มันนิ่มเนาะค่ะมันก็เอาใส่โหลค่ะ นี่จ้า ค่ะเอาใส่โหลเนาะค่ะเนาะ จ้ะ จากนั้น ใส่น้ำซาวข้าวลงไปค่ะ อันนี้น้ำซาวข้าวเนาะค่ะ แล้วกัน น้ำซาวข้าวเทลงไป ให้มันท่วมค่ะ นี่จ้ะ น้ำซาวข้าว จากนั้นก็ปิดฝาไว้เนาะค่ะ